โรงเรียนนาจะหลวย อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ โรงเรียนของเราเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกครั้งกับสามสาว
กาลีแกง Hello everyone กิฟซี่พัฒนานิลสดี
你好 我叫รัญญาดาวประสงค์
สำบายดีออนแอนรัตนากรใจตรง
พวกเรากำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนนาจะหลวย อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญ
ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุภชัยโสภาพรหม
คุณครูที่ปรึกษา คุณครูทิพวรรณพลสมัคร
และคุณครูชนธิดาบัวใหญ่
การแสดงนี้จัดขึ้นเพื่อเข้าร่วมประกวดในงานวันวิทยาศาสตร์
ในงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ณ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภั อุบลราชธานี
ทุกคนคงทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาได้มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศจีน และได้มีการแพร่ระบาดไปยังทั่วโลก ซึ่งส่งผลกระทบมากมาย ทั้งผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ระบบเศรษฐกิจแย่ลงทำให้ประชาชนทุกข์ยาก แต่เราก็สามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้ เพียงแค่พวกเราสวมแมสพกเจลล้างมือ เคารพกฎกติกาที่รัฐบาลกำหนดไว้ให้ด้วยนะคะ
และที่สำคัญก่อนออกจากบ้าน ทุกคนต้อง save ตัวเองเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ พี่กิ๊กกับพี่เอิญทราบหรือยังคะว่า นอกจากประเทศจีนเป็นประเทศแรกที่แพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ตอนนี้ประเทศจีนก็ยังประสบปัญหาเขื่อนแตกฮะเขื่อนแตก ใช่แล้วล่ะค่ะ ที่ที่ประเทศจีนเขื่อนแตกนั้นเกิดจากพายุฝนฟ้าคะนอง และโครงสร้างเขื่อนที่เก่า ต้องเผชิญกับน้ำท่วมในช่วงฤดูร้อน จนมีปริมาณน้ำและแรงดันมาก ท่านผู้ชมคิดว่าแรงดันของน้ำที่แตกต่างกันในระดับที่ต่างกัน น้ำจะเคลื่อนที่ในระยะที่เท่ากันหรือไม่คะ
ถ้าอย่างนั้นพี่กิฟคิดว่าเราเชิญผู้กล้าขึ้นมาร่วมค้นหาคำตอบช่วยพวกเราดีไหมคะ
ดีเลยค่ะ
งั้นเราขอเชิญผู้กล้าหนึ่งท่านขึ้นมาร่วมค้นหาคำตอบช่วยพวกเราได้เลยค่ะ
หนึ่งท่านค่ะหนึ่งท่านเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ นักวิทยาศาสตร์จะต้องไม่เขินอาย
เชิญเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ จะมีไหมนะ
สวัสดีค่ะท่านผู้กล้า ท่านผู้กล้าชื่ออะไรคะ
ชื่อโอแกนค่ะ
ท่านผู้กล้าพร้อมที่จะไปรับความสนุกสนานกับพวกเราหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วมาเลยค่ะ
ตามพี่เอิญไปเลยค่ะ
ตามมา
เลยนะคะท่านผู้กล้าอยู่ตรงนี้เลยนะคะ โดยอ้อนจะให้ท่านผู้กล้าดึงเทปกาวออกมาพร้อมกันนะคะ จากนั้นท่านผู้กล้าและท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
มันจะเกิดอะไรขึ้น
โดยอ้อนจะนับเลขให้สัญญาณเป็นภาษาจีนนะคะ E R สามนับพร้อมกันเลยค่ะ
E R สาม
มาเลยค่ะมาเลยค่ะจับเวลาดูนะคะ
ว้าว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 
น้ำหมายเลขสามพุ่งได้ไกลและแรงที่สุด
นั่นน่ะสิคะ มันเป็นไปได้ยังไงทำไมน้ำหมายเลขสามถึงพุ่งออกมาได้ไกลและแรงที่สุด แต่ก่อนที่เราจะไปทราบคำตอบจากพี่อ้อนนะคะ เราต้องขอบคุณผู้กล้าที่ขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราในวันนี้
ขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชมคงสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าทำไมน้ำหมายเลขสามถึงพุ่งออกมาได้ไกลและแรงที่สุด
งานวิทยาศาสตร์มีคำตอบ
ในระดับของน้ำที่แตกต่างกัน ความดันของน้ำจะเพิ่มมากขึ้น น้ำที่อยู่ในระดับด้านล่างจะมีแรงดันของน้ำมากกว่า ดังนั้นน้ำหมายเลขสามที่อยู่ในบริเวณลึกที่สุด จึงมีแรงดันของน้ำมาก จึงทำให้น้ำไหลและพุ่งออกมาได้ไกล ดังนั้นน้ำที่ถูกปล่อยออกมาจากเขื่อนจะมีปริมาณน้ำและแรงดันมากเพื่อใช้พลังงานในการผลิตกระแสไฟฟ้าไงล่ะคะ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง แล้วถ้าปริมาณน้ำและแรงดันของน้ำมีสะสม ไว้ในเขื่อนมากเกินไป มันจะเกิดอะไรขึ้นคะพี่อ้อน
สมมติให้อ่างเป็นเขื่อนนะคะพี่กิฟต์และรับน้ำจากปริมาณน้ำฝนและแหล่งน้ำตามธรรมชาติ ไหลลงมารวมกัน จากนั้นท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะคะว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น
มันจะเกิดอะไรขึ้น
เปิดแล้วนะคะเปิดแล้วนะคะ
เปิดเลยค่ะ
จับตาดูให้ดีนะคะทุกคน
ว้าวว้าวว้าวว้า
ว้าว มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยทำไมของเหลวสีแดงถึงมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ว
แสดงว่าปริมาณน้ำที่เพิ่มมากขึ้นนั้น จะส่งผลให้ของเหลวที่อยู่ในสายยาง มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันใช่ไหมคะพี่อ้อน
ใช่แล้วล่ะค่ะ ปริมาณน้ำในอ่างจะเพิ่มมากขึ้น จะไปดันของเหลวที่อยู่ในถุงน้ำร้อน ซึ่งสมมุติว่าเป็นเครื่องวัดความดันของน้ำให้มีปริมาณสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าหากเรากักเก็บน้ำไว้ในเขื่อนมากเกินไป อาจทำให้เขื่อนแตก ส่งผลให้เกิดอุทกภัยน้ำท่วม สร้างความเสียหายให้กับประชาชนยังไงล่ะคะ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ก็ถึงว่าแหละทำไมมันคล้ายๆกับการทดลองที่พี่กิฟกำลังจะทำอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะพี่กิฟต์เมื่อกี้พี่กิฟต์พูดว่าเรากำลังจะทำการทดลองอะไรอยู่เหรอคะ
พี่อ้อนกับพี่เอิญคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าพี่กิฟจะทำอะไร
สงสัยมากเลยค่ะพี่กิฟต์
ถ้าสงสัยแล้วตามพี่กิฟมาทางนี้เลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลยนะคะ
ตามมาเลยนะคะทุกคน ท่านผู้ชมนะคะจะสังเกตเห็นว่าจะมีบีกเกอร์ทั้งสองสีที่มีสีที่แตกต่างกัน ซึ่งพี่กิฟนะคะจะให้พี่ออนกับพี่อ้อนเททั้งสองสีลงไปในบีกเกอร์ใบนี้ แล้วให้ทุกคนสังเกตดูว่าสีทั้งสองสีนี้มันจะไหลมารวมกันหรือไม่
แบบนี้นะเหรอคะ
แบบนี้นะเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ เทเลยนะคะ
เอ๊ะ ยังไงสีมันก็ต้องรวมกันอยู่แล้วสิคะพี่กิฟต์
นั่นน่ะสิคะพี่กิฟต์แล้วมันแปลกตรงไหนล่ะคะในเมื่อเทสีทั้งสองรวมกันยังไงมันก็ต้องรวมกันอยู่แล้วนี่คะ
ที่พี่อ้อนกับพี่เอิญพูดมามันก็ถูกต้องนะคะ แต่ว่าพี่กิฟมีวิธีที่ทำให้สีทั้งสองสีไม่สามารถไหลมารวมตัวกันได้ค่ะ
แล้วมันจะทำยังไงล่ะคะพี่กิฟต์
ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วเดินหันมาฝั่งนี้เลยค่ะทุกคน
ตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลยนะคะ
ให้ท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะคะว่าพี่กิฟต์จะสามารถทำให้น้ำทั้งสองสีนี้ไม่รวมตัวกันได้จริงอย่างที่พี่กิฟต์พูดหรือไม่
พี่ออนว่าพี่กิฟต์จะทำได้ไหมคะ
ไม่ได้แน่นอนค่ะพี่เอิร์ธเพราะว่าน้ำทั้งสองสีรวมตัวกันยังไงมันก็ต้องรวมตัวอยู่แล้วไม่สามารถแยกชั้นกันได้แน่นอน
ทุกคนสังเกตดูที่ตู้ปลาดีๆนะคะ ว่ามันเป็นจริงอย่างที่พี่กิฟพูดหรือเปล่า
จับตาดูให้ดีๆเลยนะคะ จับตาดูดีๆเลยค่ะ ว้าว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 มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยทำไมน้ำทั้งสองสีถึงไม่รวมตัวกันอย่างที่พี่กิฟต์ทำล่ะคะ
พี่อ้อนกับพี่เอิญและก็ทุกคนคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่ามันเป็นไปได้ยังไง
งานวิทยาศาสตร์มีคำตอบ
งั้น ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าน้ำสีแดงกำลังจะไหลขึ้นไปยังด้านบน ส่วนน้ำสีเขียวกำลังจะไหลลงมายังด้านล่าง นั่นก็เป็นเพราะว่าน้ำสีแดงเป็นน้ำร้อน มีอุณหภูมิสูง ความหนาแน่นน้อย จึงทำให้ไหลขึ้นไปยังด้านบน ส่วนน้ำ สีเขียวเป็นน้ำเย็น มีอุณหภูมิต่ำความหนาแน่นมาก จึงทำให้ไหลลงมายังด้านล่างยังไงล่ะคะ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่เลยล่ะค่ะพี่เอิญแต่ว่ายังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าเรายังสามารถนำเอาประโยชน์ของมันมาใช้ในการสร้างบ้านเรือนไทย เพราะบ้านเรือนไทยจะมีการยกใต้ถุนสูง อากาศที่ไหลผ่านบริเวณใต้ถุนบ้านจะมีอากาศเย็น ส่วนอากาศที่ไหลผ่านบริเวณช่องว่างใต้หลังคาจะมีอากาศร้อน ซึ่งการที่เราสร้างบ้านเรือนไทยนะคะ มันจะทำให้ในตัวบ้านของเราเย็นสบายยังไงล่ะคะ
สุดยอดไปเลยล่ะค่ะพี่กิฟต์
ใช่แล้วค่ะพี่เอิญเอ๊ะแต่พี่เอิญหายไปไหนคะเนี่ย
นั่นนะสิคะพี่อ้นหายไปไหน
อยู่นี่ค่ะ
อ้าวทำไมพี่อ้นมาปั่นจักรยานเล่นแบบนี้ล่ะคะ
ก็เมื่อกี้นะสิคะออนได้ยินพี่กิฟกับพี่เอิญพูดว่าอากาศมันเย็นสบายไงล่ะคะ
พี่อ้อนเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ เมื่อกี้เราหมายถึงว่าอากาศในตัวบ้านเย็นสบายค่ะ
อ๋อค่ะพี่อ้อนคงเข้าใจผิดนะคะ
แต่พี่อ้อนนี่สุดยอดมากๆเลยนะคะ พี่อ้อนเนี่ยปั่นจักรยานเก่งมาก แต่เสียดายพี่กิฟเนี่ยปั่นจักรยานไม่เป็นนะคะพี่เอิญ
โอ้โอนะคะพี่กิฟต์พี่กิฟต์ไม่ต้องเสียใจแล้วนะคะ เพราะเอิญมีวิธีที่ดีกว่านั้น ซึ่งมันเกี่ยวกับหลักการทางวิทยาศาสตร์ข้อหนึ่งที่เอิญจะนำมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมในวันนี้ นั่นก็คือโมเมนตัมเชิงมุมไจโรสโคปและเพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจมากยิ่งขึ้น เอิญจึงมีอุปกรณ์มาสาธิต นั่นคือล้อรถจักรยานหรรษาไงล่ะคะ
ว้าวว้าวว้าวล้อรถจักรยานหรรษา
ถ้าเป็นแบบนี้พี่กิฟคิดว่าเราเชิญผู้กล้าขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราดีไหมคะ
ดีเลยค่ะ
งั้นเราขอเชิญผู้กล้าหนึ่งท่านขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราได้เลยค่ะ
หนึ่งท่านค่ะหนึ่งท่านเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
นักวิทยาศาสตร์จะต้องไม่เขินอาย เชิญเลยค่ะ จะมีไหมนะเชิญเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะผู้กล้าชื่ออะไรคะ
ชื่อออแกนค่ะ
พร้อมที่จะไปร่วมสนุกกับพวกเราหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วตามพี่กิฟมาเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
ตามมาเลยนะคะ
มาทางนี้เลยนะคะท่านผู้กล้าอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะโดยเอิญนะคะจะให้ท่านผู้กล้าจับล้อจักรยานขึ้น จากนั้นปล่อย แต่ท่านผู้กล้าสังเกตดูดีนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
โดยอ้อนจะนับเลขให้สัญญาณเป็นภาษาเกาหลีนะคะฮานาขึ้นเซตแล้วพบกันเลยค่ะ
ฮานาขึ้นเซตไปค่ะ อ้าวไม่เห็นว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยคะพี่เอิญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เอิญจะให้ท่านผู้กล้าจับล้อจักรยานขึ้นมา จากนั้นหมุนเลยค่ะ
หนึ่งสองสามหมุนเลยค่ะ
ว้าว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 มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
แต่ก่อนที่เราจะไปฟังคำตอบจากพี่เอิญนะคะ เราต้องขอขอบคุณท่านผู้กล้าที่ขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราในวันนี้
ขอบคุณค่ะ แล้วมันเป็นไปได้ยังไงเหรอคะพี่เอิญ
อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ
งั้นวิทยาศาสตร์มีคำตอบ
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่ากฎข้อที่หนึ่งของนิวตันกล่าวถึงสมดุลมวลไว้ว่า มวลจากการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยความเร็วคงที่ถ้าไม่มีแรงภายนอกมาทำต่อวัตถุ ดังนั้นบนของไจโรสโคปซึ่งถูกแรงบีบจากภายนอกให้เคลื่อนที่ไปทางขวา ส่วนล่างให้เคลื่อนที่ไปทางซ้ายล้อก็จะเกิดการหมุนแบบพ่วง ที่เราเรียกว่าโมเมนตัมเชิงมุมไจโรสโคปไปเลยล่ะค่ะ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอ ง วิทยาศาสตร์อยู่รอบๆตัวเรา ท่านผู้ชมเห็นไหมล่ะคะว่า วิทยาศาสตร์มีอยู่รอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติหรือเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์
ถ้าเรารู้จักรักษาและปลูกป่า โลกของเราก็จะน่าอยู่และไม่เกิดภัยธรรมชาติด้วยนะคะ
ด้วยรักและความห่วงใยจากพวกเราทั้ง สาม คน วันนี้ก็ขอให้ทุกคนชื่นชอบการแสดงวิทยาศาสตร์ของพวกเราสำหรับวันนี้พวกเราสามสาวกอรี่แก๊งขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ